สวัสดีค่ะมื้อนี้เบิ่งดูล่ะ วันหยุดป้าวรรณกินอะไรป้าวรรณย่างผ่านร้าน เอ่อตุรกีเนาะค่ะ เลิกงานมาย่างกลับบ้าน ก็เลยหยิบมาเนาะค่ะ อันบ่ได้กินโดนเลยเด้ค่ะ นี่ มาเด้อมาเด้อ น้ำจิ้มก็คือเก่าล่ะค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ด แบบนี้มันต้องกินน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะค่ะก็สิสูงแน่ค่ะเพราะถ้าบ่สูงก็แนมบ่เห็นเนาะค่ะ ป๊าด บ่ได้กินโดนจะป้าบ่ได้ต้มขนมเส้นค่ะ บ่ต้มขนมเส้น ผักก็หลายๆค่ะ ผักก็คือเก่าแล้วค่ะ ป้าวรรณก็กินได้ซ้ำนี่ละผัก ป้าวรรณก็จะมีผักต้ม ป้าวรรณต้มไว้ อันนี้ก็เป็นแครอทหน่อยเนาะค่ะ กินน้ำมันน้ำอยากจะกินหน่วยมันน้ำค่ะกินอันหน่วยหน่อยๆมันเนาะค่ะแซ่บแซ่บ ป้าบ่ได้กินโดน อันหน่วยซ้ำนี่พอดีค่ะหอยมันบ่หยาบ อืมเสียดายบ่ได้ต้มขนมเส้น นุ่มดีดี แซ่บสดน้ำ บ่ได้กินโดนแล้วค่ะแบบนี้ อืม บ่เห็นน้ำจิ้มเนาะค่ะ ถุงนี่กิโลอยู่ดอกกิโลนึง วันหยุดก็จัดเลยค่ะ ดีอยู่สมัยทุกมื้อเนี่ยค่ะ หากินง่ายเนาะค่ะ ร้านขายของก็มาไกลเฮาหลายเรื่อยๆเนาะ มาเด้อมาเด้อ บ่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ กินค่ะ แซ่บคักแซ่บเนี่ย แซ่บอีหลีเลยพี่น้อง บ่แม่นมาเว้าเล่นเลย แซ่บคัก บ่ได้กินโดน ไปเมืองไทยป้าค่อยได้กินได้เนี่ย ซื้อมาทีละห้ากิโล หน่วยซ้ำนี่ละแซ่บ พอดีเลย หน่วยใหญ่หลายมันเต็มปากโพด กินอ่างหนา มึงด้วย หัวกับผู้ <laughs> ออกไปซื้อของ ออกไปซื้อของแล้วก็มาเฮ็ดเลย อืม แต่อันนี้ปลาซื้อมาจากหมู่บ้านแล้ว ออกไปซื้อของใส่ที่มันหนักๆซื้อมาบ่ได้เนาะค่ะ หิวมาบ่ไหว หัวสี่ค่ะ แซ่บเนี่ย เพื่อนๆอยากจะจัดเลยเลยค่ะ แซ่บค่ะ เข้ากันดีก็น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ กรอบดี คือเฮากินหัวมันแก้วสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะ ไปขุดมันแก้วอันหัวแดงๆ อืม แซ่บด้วยค่ะ จัดเลยเลยค่ะพี่น้อง ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากก็จัดเลยเลยค่ะ แซ่บๆง่ายๆเอามากกับมาไว้ให้มันอันนี้เนาะค่ะกับมาอันหนึ่งเนาะค่ะเอาก็ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดเข้าไปมันก็ดับกลิ่นคาวได้เนาะค่ะ ผักอีตูป้าก็เอาผักอีตูฝรั่งนั่นแหละค่ะใส่ ค่ะ อยู่นี่ก็เอิ้นบาซิลิกุมเนาะค่ะ ผักอีตูฝรั่งค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าวรรณนี่ด้วยค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ให้กำลังใจป้าวรรณเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ